แนะนำซีรีส์จีนย้อนยุคพากย์ไทยทั้ง 10 เรื่องใน Netflix จะมีเรื่องไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ขอรับประกันว่าสนุกทุกเรื่องแน่นอน แล้วเราไปเริ่มกันที่ The Love by Hypnotic หรือชื่อไทย ลิขิตแห่งจันทราซีรีส์กล่าวถึงเรื่องราวของนางเอกที่เป็นองค์หญิงกับพระเอกที่เป็นองค์ชาย โดยที่เขาทั้งคู่ไม่ถูกชะตากัน แต่กลับต้องมาแต่งงานกัน เพราะความจำเป็นในหน้าที่และความรักของเขาทั้งคู่ สุดท้ายจะลงเอยกันแบบไหน ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ ขอรับประกันความฟินจิกหมอน แล้วเราไปต่อกันที่ The Story of Ming Lan หรือชื่อไทย ตำนานมิ่งหลัน ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของมิ่งหลัน เด็กสาวที่มีใบหน้างดงาม แต่กลับอาภัพเพราะเธอสูญเสียแม่ไปตั้งแต่ยังเล็ก อีกทั้งเธอยังไม่เป็นที่รักของพ่อ จนกระทั่งเธอได้พบกับพระเอกคุณชายแห่งตระกูลโห ที่คอยให้ความช่วยเหลือเธอในทุกเรื่อง จนความสนิทของเขาทั้งคู่ก็ค่อยๆก่อตัวเกิดขึ้นเป็นความรัก แต่ทว่าเรื่องราวกลับพลิกผันมีเหตุการณ์ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกทางกัน และเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่จะลงเอยแบบไหน ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับสนุกครบรสไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วเราไปต่อกันที่ Under the Power หรือชื่อไทย องครักษ์เสื้อแพรซีรีส์เล่าถึงพระเอกที่เป็นองครักษ์ที่ได้รับภารกิจไปที่เมืองหยางโจวและเขาก็ได้พบกับนางเอกและได้รับความช่วยเหลือจากเธอ และนั่นทำให้เขาทั้งคู่ได้เข้าไปพัวพันกับคดีที่ไม่คาดคิดและด้วยอุดมการณ์ที่ตรงกันทำให้เขาและเธอเริ่มมีใจให้กัน แต่ทว่านางเอกกลับพบว่าพระเอกนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของครอบครัวเธอ และความรักของเขาทั้งคู่จะจบลงแบบไหนไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ Legend of the Phoenix หรือชื่อไทยประกาศิตหงสา ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการหักเหลี่ยมเฉือนคมที่เกิดขึ้นจากวังหลวง ซีรีส์เล่าเรื่องราวผ่านหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่มีโชคชะตาพลิกผันทำให้เธอได้มาอยู่ในวัง และขอบอกเลยว่า Legend of the Phoenix เป็นซีรีส์จีนที่ทุนสร้างเยอะมากเลยครับ เรื่องความอลังการ costume ไม่แพ้ซีรีส์เรื่องไหน จัดหนักจัดเต็มแน่นอน แล้วเราไปต่อกันที่ Listening Snow Tower หรือชื่อไทย หอสดับหิมะ ซีรีส์จีนแนวกำลังภายในเล่าถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากการปั่นป่วนของลัทธิบูชาจันทร์เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นระหว่างฝ่ายธรรมะกับเหล่าอาธรรมที่มันเข้มข้นมาก ใครที่เป็นสายซีรีส์จีนกำลังภายใน แนะนำเลยครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วเราไปต่อกันที่ฝันคืนสู่ต้าชิง ซีรีส์จีนย้อนยุคที่บอกเล่าเรื่องราวของนางเอก หญิงสาวที่มาจากโลกอนาคตที่ได้มาอยู่ในร่างของลูกสาวของขุนนางใหญ่ และเธอได้พบกับพระเอก องค์ชายแปดของเมืองตงเหยว และด้วยบุคลิกที่แปลกๆของเธอ ที่บางครั้งก็เรียบร้อยอ่อนหวาน บางครั้งก็ห้าวหาญทอมบอยทำให้พระเอกสนใจในตัวเธอมากๆ จนก่อให้เกิดเป็นความรัก และเรื่องราวความรักของเธอจะเป็นยังไงต่อไป เธอจะได้กลับไปในโลกปัจจุบันของเธอไหม ไปติดตามกันได้เลยครับในซีรีส์ แล้วเราไปต่อกันที่ Joy of Life หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ซีรีส์เล่าถึงพระเอกที่เป็นผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่เขาได้ไปเกิดใหม่ในโลกสมัยอดีตของจีน แต่ความทรงจำของเขากลับไม่ถูกลบ เขายังจำทุกอย่างในยุคปัจจุบันได้ทั้งหมด และในทันทีที่พระเอกเกิดมาเป็นเด็กทารก แม่ของเขาในโลกนี้ก็ได้เสียชีวิตในทันที แต่เขาก็ได้รับการเลี้ยงดูจากอดีตแม่นมของฮ่องเต้ เขาจึงได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และนำพาเรื่องราวต่างๆ เข้ามาในชีวิต จนเกิดเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ให้พวกเราได้ติดตาม จัดว่าเป็นซีรีส์ที่มีครบทุกอารมณ์เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่สามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนย ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของความรักของสองเทพเซียนแห่งป่าท้อที่แม้จะถูกลิขิตให้มาเป็นคู่ครอง แต่เขาทั้งคู่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเหนือคณานับถึงสามชาติสามภพจนกว่าความรักจะได้มาบรรจบกัน จัดว่าเป็นซีรีส์จีนย้อนยุคที่ฟินจิกหมอนมากที่ทุกคนต้องดูครับแล้วเราไปต่อกันที่ The Eternal Love ท่านอ๋องเมื่อไหร่จะหย่ากับข้า โดยตอนนี้ซีรีส์มีด้วยกันทั้งหมดถึง 3 ซีซั่น ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกหญิงสาวที่มีอาชีพเป็นเซลล์ขายบ้านและคอนโด แต่เธอได้ไปเจอกับเหตุการณ์ที่ทำให้เธอสลับยุคย้อนเวลากลับมาในโลกอดีต ไปอยู่ในร่างของคุณหนูรองแห่งบ้านตระกูลมหาเศรษฐี ซึ่งเกิดจากภรรยาน้อย และเธอกำลังถูกจับให้แต่งงานกับท่านอ๋องแปดทั้งที่เธอมีความรักอยู่กับท่านอ๋องใหญ่ แต่ทว่าท่านอ๋องใหญ่ได้มีพันธะต้องแต่งงานกับพี่สาวของเธอที่เกิดมาจากภรรยาหลวง และจุดที่น่าสนใจของซีรีส์ก็คือนางเอกและคุณหนูรองเจ้าของร่างเดิม เขาทั้งคู่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในร่างเดียวกัน โดยจะมีชีวิตสลับกันไปมา แต่จะสลับกันไปมาได้ยังไง ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ ขอการันตีความสนุกยาวนานถึง 3 ซีซั่น แล้วเราไปต่อกันที่ The Ultimate หรือชื่อไทย ปรมาจารย์ลัทธิมารซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวที่ว่าด้วยเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่ยุทธภพจะถูกแบ่งแยกเป็น 5 ส่วน ได้แก่ ตระกูลหลัน แห่งกูซู ตระกูลเจียง แห่งยิ่วเหมิง ตระกูลเหนี่ย แห่งชิงเฮ่อ ตระกูลเวินแห่งชี่สาร และตระกูลจิน แห่งหลันนิ่ง ทั้ง 5 ตระกูลนี้ได้ครอบครองยุทธภพร่วมกัน แต่ทว่าก็ได้มีการแข่งแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้นทำให้เกิดความเดือดร้อน ประชาชนยากลำบาก เหล่าเทพเซียนจึงต้องออกมาผดุงคุณธรรม ขอรับประกันความสนุกน่าติดตาม พร้อมซีนแอคชั่นอันแสนเข้มข้น รับรองเลยว่าคุณดูแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็จบไปแล้วกับคลิปแนะนำ 10 ซีรีส์จีนย้อนยุคพากย์ไทยใน Netflix กดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวอนาคตจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์จีนอีกเยอะเลยครับ และไว้เจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม